เมื่อต้องกระโดดไกลกับเกมวอ f เฟรมก็จะประมาณนี้นะครับผู้ชมอสิกอสิกเส้นทางเล็ก,ก้าต้องให้น้องก็เป็นคนเชิญเกมน้องน้องเป็นหัวสะตังเป็นหัวสะตังัะโดดไม่ได้เลยเนย โดดตกโดดตกอยู่นน่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเปิดทางให้ไอ้หน,นุ่มฮัลโหลสตางคจะตายมันตกเอาตกเอา,เ,อาเลยวะเฮ้เ,เนี่ย มาถึงแล้วเนี่ยตัวผ่านประตูมาอือนั่นแหละ